วิธีการทำบ่วงหนูด้วยไม้ท่อนหนึ่งนะครับ อย่างง่ายๆพี่น้องเสียจังใดไปชมนำกันในคลิปนะครับ ไม้ตัวนี้ความยาวประมาณห้าสิบเซนนะครับพี่น้องเราก็มาแบ่งครึ่งนะพี่น้องแล้วเราก็มาเหลาลบคมจังหน่อยนะครับนี่เด้อพี่น้องหลังจากที่เราเหลาจังหน่อยนะครับพี่น้องอย่าลืมนะครับเหลาตัวนี้ลงจังหน่อยนะครับให้มันเป็นแบบนี้เด้อพี่น้องเอาไว้จะปักดินนะครับหลังจากที่เราเหลาเรียบร้อยแล้วเราจะมาประกบกันเด้อพี่น้องแล้วเราก็ยางนะครับวงเล็กรัดข้างบนนี้ได้พี่น้องจักสี่เซนนะครับรัดให้มันแน่นเลยได้อพี่น้องให้มันติดกันเลยพี่น้องบากนะครับแบบนี้นะครับนี่ทั้งสองข้างนะครับแล้วพี่น้องเพิ่นนำไม้น้อยๆแบบนี้นะครับมาคู่นึงนะครับเพื่อที่เฮาจะมัดตัวนี้ได้พี่น้องมัดตัวนี้ครับเนี่ยเพื่อที่จะให้ร่องตัวนี้นะครับมันแคบที่สุดเด้อพี่น้องร่องตัวนี้ครับแล้วเฮาก็เอายางหน่อยมัดคือเก่าพี่น้องประมาณจะขนาดนี้นะครับกะว่าหลมหนูใหญ่พี่น้องขนาดนี้ครับเอายางหน่อยมัดเลยครับบัดนี้ครับพอมัดเสร็จเฮาสิได้แบบนี้นะครับพี่น้องแล้วผมก็สิใส่ยางวงเล็กนะครับต่อกันอันนี้แปดเซนนะครับเฮ็ดเป็นสามช่องเหมือนเดิมพี่น้องครับแบบนี้ครับข้อแรกเขาก็มัดใส่หัวนี่ครับตัวนี่ตัวที่สองนะครับนี่ตัวที่สามนะพี่น้องเพื่อที่จะเป็นยางยืดมานี่นะครับต้องมานี่นะครับพี่น้องแล้วก็นำเชือกเขียวมาพี่น้องนะครับมาขอดตัวนี้ให้มันอยู่ได้พี่น้องจักสองขอดก็ได้ครับจักสองรอบนี่ครับเขาก็มามัดในช่วงนี้ได้พี่น้องช่วงนี้ครับครับช่วงนี้ครับพี่น้องมัดใส่มุมนี้เลยครับยกกึ่งกลางนี่พี่น้องแบบนี้นะครับส่วนเชือกตัวนี้นะครับสอดเข้ามาทางนี้พี่น้องสอดมาทางนี้ครับนี่สอดเข้ามาทางนี้ตัวนี้เฮาจะเฮ็ดบ่วงนะครับตัวนี้เฮ็ดบ่วงหน่อยบ่วงใหญ่เฮาเลือกเลยพี่น้องเฮาจะเฮ็ดแบบนี้เรียนนี่ครับแบบนี้เด้อส่วนเชือกตัวนี้นะครับเฮาดึงมามัดใส่ยางยางตัวนี้อืมก็ให้มันตึงจังหน่อยพี่น้องนี่ครับให้มันตึงเลยได้พี่น้องตึงจังหน่อยครับตึงแบบนี้ได้แล้วเฮาก็มัดไว้ครับแค่นี้ครับตัวนี้ก็สิตึงนะพี่น้องวะตัวนี้ก็สิตึงครับตัวนี้ก็สิเป็นนี่ตัวนี้เอาจงไว้นะครับเพื่อที่สิมาเฮ็ดไล่คัดตัวนี้นะครับพี่น้องนี่ครับตัวไล่คัดเฮาเฮ็ดแบบนี้ได้อพี่น้องนี่ครับแบบนี้เฮาก็มาดึงเชือกมัดตรงนี้ได้อพี่น้องนี่ครับมัดไว้ตรงนี้นี่แบบนี้ครับ ใกล้เสร็จแล้วที่พี่น้อง เข้ากะเอากันนะครับว่าเขาดึงลงมาเนี่ย ดึงลงมานี่มันสิพอดีบ่ ถ้ามันบ่พอดีเขาก็จังขยับพี่น้อง นี่มาคัดเป็นนี่พี่น้องครับ แบบนี้ เขาคัดไว้ด้านข้างนะพี่น้อง นี่ครับ เขาก็สิมากะเบิ่งนะครับว่าเขาสิเฮ็ดบ่วงจังใดนี่พี่น้อง บ่วงตัวนี้ครับ กะแค่นี้ เอากะ ตัดออกพี่น้อง หัวยาวเขาก็ตัดออกครับให้มันเหลือสั้นๆก็ได้ นี่นะครับหลังจากเราเฮ็ดเสร็จแล้วก็สิประมาณนี้นะครับตัวนี้ก็เป็น นะครับเป็นลายไข่เกล็ดนะครับพี่น้องก็สิตัวนี้ก็มันนี่นะครับนี่เห็นบ่ก็สิมาเป็นช่องเลยนะครับ ไปชมวิธีการใส่น้ำกันเลยครับ นี่พี่น้องห้อยหนูเที่ยวนะครับเที่ยวเมื่อคืนนี่ก็เที่ยวนะครับ กัดหญ้านะครับเนี่ย พึ่งแห้งนะครับแสดงแสดงว่าเมื่อคืนนี้ก็ยังเที่ยวนะครับ ที่การใส่พี่น้องเขาก็เอากลางตัวนี้นะครับวางลงนี่ได้พี่น้องนะครับ เอากลางๆมองเขาเที่ยวเลยครับต่อไปนี่ครับ ประมาณนี้เด้อพี่น้อง แล้วก็ยืดนี่นะครับลงมานี่ นี่ครับมาขัดไปนี่เด้อพี่น้อง พี่น้องจะไว้ข้างๆก็ได้ครับหรือว่าช่วงกลางก็ได้เอาไว้ข้างๆก็ได้พี่น้อง แล้วก็ไม้ตัวนึงทีครับมาขัดไป เอาพอมินๆนะพี่น้องก็ว่าเขา เหยียบนี่ลั่นปดเลยนะครับ ไม้ตัวนี้เฮากับคัดกับไม้ตัวยาวตัวนี้นะครับพี่น้อง ตัวนี้เฮากะไว้นี่นะครับเห็นบ่ มันยาวนี่เฮากะ เอาหญ้าเอาหยางจากทางนะครับ อืม ถ้าเขาเที่ยวนะครับของเขาจะไม่จับนี่เด้อพี่น้อง อืม นี่คือร่องหนูนะครับนี่นี่คือร่องหนู ถ้าเขามานะครับเขาก็จะโดดมาเหยียบนะครับนี่ เหยียบไม้ตัวนี้พี่น้องเหยียบไม้ตัวนี้ปั๊บนะครับมันก็สิลั่นนี่ครับ แบบนี้เลยพี่น้องนี่ครับก็จะเป็นช่วงลำตัวเขาหรือหรือที่เป็นช่วงได้กระสร้างนะครับขอแค่เขาเหยียบไม้ตัวนี้นะครับนี่ ไม้ตัวนี้มันก็สิลั่นล็อกครับนี่เลยพี่น้อง นะครับ ถ้าพี่น้องชมแล้วนะครับถูกถูกใจอยากไปเฮ็ดตามก็ได้นะครับวิธีง่ายๆแบบนี้พี่น้อง ชมแล้วถูกถูกใจนะครับอย่าลืมพี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมก็สินำสาระความรู้หาอยู่หากินแบบนี้มาฝากพี่น้องประจำทุกๆมื้อนะครับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนพี่น้องไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ